วันนี้พบกับ Jinney แล้วนะคะ วันนี้เราจะมาบอกสูตรอาหารกันนะคะ ซึ่งสูตรก็ไม่มีอะไรมากค่ะก็แค่ทำอาหารนะคะ เริ่มต้นเกมนะคะ เราก็จะมี อันนี้ก็คือสลัดคันทรีนะคะ ก็คือน้องจะมีมาให้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีกิจที่ว่าให้ทำพายเห็ดนะคะ ซึ่งตัวประกอบหลักของนางก็คือมีเห็ดนะคะ มีเห็ดนะคะ แล้วก็มีข้าวนะคะ ซึ่งปลูกได้นะคะ ข้าวใช้เวลาปลูกประมาณ สี่ ชั่วโมงนะคะ แล้วก็เก็บเกี่ยว แล้วก็มีไข่อันนี้ซื้อได้เลยนะคะ กับพ่อครัวนะคะ พายเห็ดนะคะ สูตรพายเห็ดนะคะ ก็จะมีอยู่ สี่ห้า สูตร สูตรแรกก็จะเป็นพายเห็ดธรรมดา สูตรที่สองก็จะเป็นพายเห็ดนางฟ้านะคะ อันนี้พายเห็ดนางฟ้า โอ๊ย กดผิด พายเห็ดนางฟ้านะคะ แล้วก็สูตรที่สามจะเป็นพายเห็ดหอมนะคะ แค่เปลี่ยนเห็ดนะคะ ตรงนี้นะ นี่เห็ดนะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเห็ดแชมเปญทองนะคะ แล้วก็จะเป็นเห็ดพอชินีนะคะ ทั้งหมดมีห้าสูตรนะคะ ต่อไปก็จะเป็นพายเห็ดย่างนะคะ แล้วก็จะเป็นเห็ดย่างไม่ใช่พาย เห็ดย่างก็จะเป็นเห็ดธรรมดาที่เราเก็บได้นะคะ แล้วก็จะมีเห็ด เห็ดหอมนะคะ แล้วก็จะมีเห็ดแชมเปญ เห็ดพอชินีเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะมีสี่สูตรนะคะ ต่อไปนะคะก็จะมี โร โรเมฆดั้งเดิมนะคะ ซึ่งจะมีส่วนประกอบหลักก็คืออันนี้นะคะ อันนี้นะคะ น้ำตาลสีน้ำเงินนะคะ ซื้อได้นะคะจาก อันนี้นะคะ เวลาหิมะตกนะคะทุกคน หิมะตก เพื่อนก็ชวนไปจูงมือ หิมะตกน้องจะมาโผล่ตรงนี้นะคะทุกคน แถวๆถนนศิลปะนะ นั่งอยู่ระเบียงนะคะทุกคนนี่ ตรงนี้นะคะ จะเป็นน้องผมสีฟ้านะคะ ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นนะคะ แยมนะคะทุกคน อันนี้ แยมอันแรกก็คือจะเป็นแยมรวมมิตรนะคะ โอเค ต่อไปนะคะจะเป็นแยมราสเบอร์รี่นะคะ ต่อไปก็จะเป็นซอสมะเขือเทศนะคะ ปลูกมะเขือเทศแล้วก็เอามาทำแยมนะคะ อันนี้จะเป็นแยมบลูเบอร์รี่นะคะ แยมแอปเปิลนะคะ แยมส้มนะคะ โอเค ต่อไปอันนี้ก็จะเป็น Fish and Chip นะคะ ก็จะเป็นส่วนประกอบหลักมีปลานะคะ กับมันฝรั่งนะคะ มันฝรั่งก็ปลูกได้นะ หนึ่งชั่วโมงเก็บเกี่ยวได้นะคะ ปลาก็ไปตกมาแล้วก็ หนูแนะนำให้ใช้ปลาเกรดหนึ่งดาวนะคะ เกรดหนึ่งดาว โอเคค่ะ ต่อไป อ่า ชีสเค้ก ชีสเค้กก็จะมีอันนี้ไปซื้อเอากับ อันนี้นะคะ ครอบครัว ส่วนประกอบหลักที่ทำก็คือแบบว่ามีแต่ข้าวเลยทุกคนแนะนำให้ปลูกข้าวนะคะ เราไปเก็บแล้วก็ไปเก็บเห็ดก็จบแหละนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแยม แยมได้แค่สามสิบเองนะทุกคน ยี่สิบสอง สามสิบเองอะ แต่ถ้าเป็นพวกเนี้ย เนี่ย ชีส ชีสเค้กเนี่ย ได้ห้าสิบแล้วนะพลังงานอะ อันนี้สามสิบห้า อันนี้สิบห้าเอง เห็ดย่างนะคะ ได้น้อย โอเค สูตรอาหารเราก็มีแค่นิดเดียวนะคะ ไม่มีอะไรนะคะ มีแค่นี้นะคะ ใครมีสูตรอาหารเพิ่มเติมก็เม้นลงได้นะทุกคน เดี๋ยวทำตามนะ โอเคค่ะ วันนี้ก็จบการสนทนา บ๊ายบาย